ครับ พบกับเพจสามหนึ่งเจ็ดครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำในส่วนของ อาบัวขอบหน้าต่างครับ ก็กับบัวส่วนของผนังตำแหน่งนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเรามาสร้างตัวโปรไฟล์ก่อนมาที่ New Family แล้วก็มาตรงที่ Template อ่า Metric Profile ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างบัวขนาด สิบคูณสิบ เซนนะก็ลบมุมมานิดนึงแล้วกัน ก็มาที่ Create นะครับ แล้วก็สร้างลายออกมาสักจุด อันนี้เป็นหน่วยมิลนะร้อยหนึ่งโอเค ลงมาข้างล่างสักแปดสิบเข้ามาสักยี่สิบลงมาอีกยี่สิบโอเคครับ สร้างบัวหน้าตาประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ให้เรา save save as save ที่เป็นเป็นบัวสิบคูณสิบประมาณนี้นะโอเค กด save แล้วก็โหลด into project ไปทีนี้เราสร้างอีกอันหนึ่งก็คือห้าคูณสิบนะครับ ก็มาที่เดิมนะ new แล้วก็ metric profile metric อันนี้ โอเค open ขึ้นมาสร้างอีกตัวหนึ่งก็คือสร้างเชฟมันก็คือประมาณห้าสิบนะ แล้วก็หนึ่งร้อยโอเค แล้วก็อีกห้าสิบหนึ่งร้อยอ่ะแล้วก็ save อีกที save as family อ่ะเป็นบัวห้าคูณสิบโอเค save แล้วก็ load into project อันนี้ โอเคครับ แล้วก็จะปิดสองอันนี้ไปแต่แล้วเรามาสร้างบัวที่ สาม ดี นะครับเดี๋ยวสร้างประมาณตำแหน่งนี้เดี๋ยวสร้างไปให้รอบก่อนสี่ด้านแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับระดับกันย้ายตำแหน่ง ก็มาที่ wall นะครับ แล้วก็ wall sweep โอเค ทีนี้เราก็มา edit type ก็ duplicate เลยครับ duplicate ชื่อก่อนก็เป็นอันแรกก็คือบัวสิบ x x คูณสิบประมาณนี้ โอเค แล้วก็เลือกโปรไฟล์เป็น สิบคูณสิบ นะครับ แล้วก็เลือก Material ไปเลย Material ก็เลือกเป็น ดับเบิลยู สี่ แล้วกัน โอเคนะครับ โอเคครับ ที่เหลือเราก็มาลากได้เลยไหมฮะ ไม่ขึ้นให้เราอ่ะ ผมวางประมาณนี้ไปก่อน นะครับ แล้วก็ ลากโดยรอบไป โอเค กด Escape ออกได้แล้ว นะครับ เราได้บัวแล้วนะครับ รอบด้านนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาตรงตรงด้าน ด้านเล็บแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ เราอาจจะ ดูระยะว่าเราจะให้มันสูงเท่าไหร่นะ จากพื้นก็ได้ จากพื้นนี่ขึ้นมา เอาสัก สองเมตรสี่สิบ ประมาณสองเมตรสี่สิบ ประมาณนี้ก็ เดี๋ยวจับมุมลงมา โอเคนะครับ เราก็ได้บัวรอบแล้ว ทีนี้เราก็ลองมาใส่ในส่วนของ เสาสามต้นนี้ดูนะ ก็ใส่ที่ wall sweep เหมือนกันนะ เดี๋ยวใส่ โอเค ประมาณนี้ โอเค ได้แล้ว ทีนี้ในกรณีที่ มัน มันใส่แล้วมันรู้สึกทำงานยากนะ ก็ อาจอาจจะเลือกแค่สองต้นนี้ เลือกงานสองต้นนี้แล้วกด section box อย่างนี้ก็ได้นะ เพื่อเราทำงานตรงนี้ง่ายขึ้น โอเค แล้วก็ใส่บัวที่เหลือ นะครับ กด wall sweep ใส่ไปก่อนยังไม่ได้มีระยะนะ ก็คือ วนไปรอบสี่ด้านก่อน โอเค เรียบร้อยก็ กด section box กลับมานะครับ แล้วเดี๋ยว เราก็จะเลือกแค่สามต้นนี้ แล้วก็กด section box ประมาณนี้นะ ดู ทีนี้เราก็อาจจะต้องมาปรับตัวรูปด้าน ด้านเล็บนะครับ จะสูงเท่าไหร่ดี ก็ปรับทีเดียวเลย สูงสัก ตรงนี้แล้วกันนะ เอาไว้เป็น บัวหัวเสาด้านบน อันนี้เป็นแค่ อยากให้ได้เทคนิคนะครับ อาจจะดูแล้วไม่สวยงาม ประมาณนี้ โอเค มาดูที่ สาม ดี ก็จะเป็นบัวข้างบนอย่างนี้นะครับ โอเคครับ พอได้คอนเซปต์ที่เรามาใส่บัวในส่วนของ หน้าต่างบ้าง หน้าต่างเราก็ใส่ในส่วนของรูปด้านเลย ก็จะใช้ wall sweep นี่แหละเป็นตัวใส่ แต่ว่า เราจะ wall sweep เปลี่ยน edit นะครับ ก็เป็น duplicate มาก่อนแล้วกันเป็นบัว ห้าคูณสิบ โอเค แล้วก็เปลี่ยนตัวโปรไฟล์เป็นห้าคูณสิบ เป็น ดับเบิลยู สี่ เหมือนเดิมนะครับ กดโอเค ก็จะมาให้เรา ก็มี horizontal กับ vertical นะ ก็ใส่ตัว แนวนอนไปก่อน โอเค ได้มาหนึ่งอัน แล้วก็ นี่นะ เดี๋ยวก็ ลายใส่แล้วกันนะ ประมาณนี้ นี่ก็ใส่ตัวแนวตั้ง นะครับ เลือกตัวบัวแล้วก็ Create Similar แล้วก็เปลี่ยนเป็นแนวตั้งแทน โอเค แล้วก็อะไรมาใส่ ขอบหน้าต่าง โอเคครับ เดี๋ยวก็ขยับมัน ให้จุดโหนดมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมด มันก็จะต่อกันให้เราอัตโนมัติ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ เราก็ได้บัวมา ที่เหลือก็ไปเขียนในส่วนของ ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้าน ขวาประมาณนี้ แล้วก็ใส่ของด้านหน้า ในส่วนของหน้าต่าง ในส่วนของหน้าต่างมันอาจจะเห็นไม่ทั้งหมดก็ อาจจะต้องทำงานในส่วนของ section ครับ ก็ตัด section ผ่านตรงนี้มาหนึ่งอัน ตรงนี้เลย มันก็ มันก็จะทำให้เราทำงานเห็น ในส่วนของประตูหน้าต่าง ปรับเป็นเฉดก็ได้ ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็พอดีมันมีเหล็กแกนเสาด้วย มันก็เลย มีแกนเสาโผล่เข้ามา ครับ โอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรา กลับมาที่ สาม ดี ใหม่นะครับ ก็ปิด section box ไป เราก็ได้บัวมานะครับทั้งหมด อ่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาก็คือ ถอดปริมาณนะครับ ก็ structure schedule นะครับ new แล้วก็จะมีในส่วนของ wall อ่า wall แล้วก็เป็น wall sweep นะครับ กดโอเค ส่วน wall sweep เนี่ยเราต้องการอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะครับ อันแรกก็คือ อ่า ตัว ตัว type mark ไม่ได้ใส่ตัว type ก็กัน แล้วก็เอา type mark มาด้วยนะครับ โอเคเข้ามา ตัวความยาว ตัว length ความยาว ก็คงมีประมาณนี้สามอย่างนะครับ โอเคก็กดโอเคดู เราก็ได้ตัวบัวมานะครับ type mark ยังไม่ได้ใส่ก็มีห้าคูณสิบส่วน type mark อยากจะออกก็ออกครับจริง type mark กับตัวนี้อาจจะชื่อเดียวกัน แล้วก็มาตรงฟิลเตอร์นะครับ แยกตรง sorting นะแยกตัว type นะแล้วก็รวมรวมความยาวที่ type ด้วย grand total ด้วยนะแล้วก็ format ตัว length รวมความยาว length โอเคนะครับ ก็จะได้มาเดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่ได้กด formatting length calculate total ครับ โอเค ได้ความยาวมาห้าเมตรแปดสิบกับ ยี่สิบสามจุดแปด เราจะได้ความยาวบัวแต่ละขนาดมาสำหรับการเตรียมงานสั่งซื้อนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอใส่ในตัวของบันไดนะครับ ไปด้วยแล้วก็ราวกันตกอีกสองอัน โอเคส่วนหน้าต่างอื่นก็พอได้ไอเดียก็ไปใส่ที่เหลือต่อให้จบนะครับ นี่คือการใส่แบบ wall sweep นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่ตัวบันไดข้างหน้าก็มาที่พื้นชั้นหนึ่งโอเค ใส่ขึ้นตรงนี้นะครับ ก็มาที่ Architect มาที่ Stair นะครับปรับเป็นบันไดนี้แล้วกันชั้นหนึ่งต้องเป็นชั้นอ้างอิงนะครับ ก็คือศูนย์ศูนย์ขึ้นชั้นหนึ่งลบไปสิบเซนโอเคจับลากเลย ลากไปก่อนเลย โอเค ได้บันไดแค่ประมาณห้าขั้นประมาณนี้ ก็กว้างสัก หนึ่งจุดห้า แล้วกันครับ ติ๊กถูกครับ เรียบร้อย แล้วก็อะไรมาใส่ขอบเฉลียงนะครับ แล้วก็วางให้มันเข้ากึ่งกลาง โอเค กด อี คิว ครับ อ่ะ เรียบร้อย ลบออก โอเคครับ เรามาดูในส่วนของ สาม ดี นะครับ เราก็ได้ตัวบันไดมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนราวกันตก เปลี่ยนมือจับเป็น เก้าสิบ เซนนะ โอเค กด เอ็ม เอ ครับ แมทใส่เลยนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ราวกันตกทั้งหมดที่เหลือ ตัวตัวนี้โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาที่ชั้นหนึ่งใช้ราวกันตกตัวนี้ก็ Architect ครับ Railing เลือกลายก็ได้ครับ แล้วก็ offset เข้ามาสักสิบเซนดู ประมาณนี้โอเคครับ ติ๊กถูกไปหนึ่งก่อนหนึ่งอัน โอเคแล้วก็ สร้างอีกครับก็ offset เข้ามาสิบเซนเหมือนเดิม จากขอบนอก โอเคติ๊กถูกครับ แล้วก็ สร้างตรงนี้อีก สิบเซนก็เลือกราวกันตก create similar กด bar space ตอนนี้มันอยู่ผิดด้านอย่างเงี้ย โอเคมาดูที่ สาม ดี อ่ะ เมื่อกี้อันนี้ต้องเลือก เลือกสามอันนี้ select โอเคให้มันอยู่ที่ลบจุดหนึ่ง อ่าแล้วก็เปลี่ยนไทป์มันเป็นเก้าสิบเซนไป โอเคครับประมาณนี้ได้แล้ว ทีนี้เราใส่ ในส่วนของตรงนี้นิดนึงมาที่เราพินิดหนึ่ง มาในส่วนของ railing เหมือนเดิม นะครับแล้วก็ จุดหนึ่ง โอเคติ๊กถูก อันนี้ราวกันตกแบบ ไปนะเมื่อกี้เลือกผิดโอเค แล้วก็มาที่ railing นะครับเลือกแบบไปนะครับ แล้วก็ offset ตรงนี้ไปจุดหนึ่ง มาถึงนี้โอเค อ่า เอามาอีกที ก็ offset จุดหนึ่งครับแล้วก็ ลากประมาณนี้ ขอบ bar space โอเคเก็บออกแล้วก็ไล่ที ให้มาชนกับตัวของ Center Railing ตัวนี้โอเคนะครับ ที่ถูก เรียบร้อยมาดูที่ สาม ดี ประมาณนี้ ตรงนี้ก็เมื่อกี้ลืมเอาลง ไปสิบเซน ก็ลบจุดหนึ่งไป โอเคครับเรียบร้อยครับราวกันตก ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของ คอนกรีตข้างล่างใต้บันไดนี้นะ ก็วิธีการทำก็อาจจะมาที่ด้าน ซ้ายประมาณนี้ โอเคใช้ตัว Architect Model in Place นะครับ เลือกเป็น wall แล้วกัน โอเค wall หนึ่งครับ แล้วก็เลือกแบบ extrusion พลิกอันนี้เอาเป็นขอบนี้แล้วกันขอบนี้ เลือกก็คือเลือกตำแหน่งที่จะสร้างว่าสร้างตรงไหน สร้างไปเลยครับ โอเค ลากหินก็ยังไม่ต้องกลับไปแก้เพราะว่า ลากต่อให้สุดเลยครับเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวอะไร กลับมาโอเคครับ ก็เลือกเป็น ดับเบิลยู หนึ่ง โอเคที่ถูกครับแล้วก็ถูกทีนึง เลือกตัวนี้ มาที่ สาม ดี ก็ได้ โอเคก็คือตัวนี้ เลือกเสร็จก็มาที่ระดับ อ้างอิงนะครับจะเห็นแบบนี้ก็ ลากไปเข้าตำแหน่ง โอเคครับมาดูที่ สาม ดี อีกที เราก็จะมีตัวข้างปิดแบบนี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวพื้นพวกนี้เราก็ ปรับระดับใหม่นะให้มันเป็นลงที่ระดับอ้างอิง นะครับแบบนี้ มันก็จะปิดหน้าเรา รวมถึงอันนี้ด้วย แต่ต้องปรับ base offset ตรงนี้เป็นเป็นศูนย์นะ งั้นเดี๋ยวมันจะเลยในส่วนของ พื้นลงไปนะต้องปรับเป็นเป็นศูนย์ โอเค ตัวนี้ นี่ปรับเป็นศูนย์ อ้างอิง โอเคครับตัวนี้ ก็ อ้างอิงเป็นศูนย์ เดี๋ยวดูตัวนี้ว่าเมื่อกี้ได้ โอเคผิวมันจะได้ไม่ทะลุไปข้างล่างแบบนี้โอเคครับ เรียบร้อยนะครับในส่วนของ อ่า ทั้งหมดนะครับของราวกันตกบันไดแล้วก็ wall sweep นะครับ ก็ค่อนข้างจะ ใกล้เคียงแล้วก็ปรับสีนิดนึงพอดีเปลี่ยน material จากสี ฟ้าเป็นสี ออกครีมๆนิดนึงนะครับให้มันดูสว่างขึ้นหน่อย ครับก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยว อี พี หน้าก็อาจจะมาดูในส่วนของการ take off ปริมาณนะครับในส่วนของงานผนังแล้วก็ งานอย่างอื่นที่จำเป็นต้องเอาไปทำ บี โอ คิว นะครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณครับ